ค่ะ ท่านเณรสองร้อยสิบรูปจาก
ภาสีเนปันวี ขันสัตอะเมอุ
โรงเรียนวัดสระแก้วค่ะนี่ค่ะ เราทั้งหลายมาร่วมกัน
ภาสีเนปันวี
นอบน้อมนะคะ
ขันสัตอะเมอ
ในการตั้งจิตไว้โดยชุอบของบุคคลผู้ประณีตเหล่านี้
บวชเป็นเน
นะคะ
น เป็นวิสัย
มาบวชเป็นเณรเป็นอัธยาศัยอันประณีตที่เป็นไปด้วยอโลภะอัธียาศัย
ใส่ความดี เป็นศักดิ์ศร
อโทสะอัธยาศัยอโมหะอัธยาศัย
เป็นทายาท พระศาสนา
วิเวกะอัธยาศัย
มีโอกาส
เนกขมะอัธยาศัย และนิสรณะอัธยาศัย
สนองคุณ บิดามารดา
อัธยาศัยเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยง่ายเป็นไปเพื่อเกื้อกูล
เป็นทางพา ให้พ้นทุกข์
ต่อมรรคผลนิพพาน
เราสุขใจ
ค่ะ
สามเณ
นี่ค่ะสามเณรเหล่านี้
ร เป็นเหล่ากอ
เป็นเหล่ากอ
ของสามณะ
ของพระสมณะ
พระจอมไตร
พระจอมไตร
เราจะได้
เราจะได้
มีวิชา
มีวิชา
เป็นทางพา
เป็นทาง
ให้พ้นทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
เราสุขเอ่ย
เราสุขเอ่ย
อิมัง
อิมัง
สูปา
สูปะพยัญชนะ
พยัญชนะ สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนัง โภชนะนังอุทกังวรัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
ทัสสะ ทัสสะ
ปูเช
ปูเช
มะ
มะ เชมะ
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
เป็นเครื่องสักการะ
เป็นเครื่องสักการะ
ถวายการบูชา
ถวายการบูชา
พระปัญญาธิคุณ
พระปัญญาธิคุณ
พระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ
คุณ พระมหากรุณาธิคุณ
และพระคุณเก้าประการ
และพระคุณเก้าประการ
นิ่งเก้าวินาทีมือวางตักตัวตรงหลับตาลง
สาธุ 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 อนุโมทนาร่วมกันนะคะ